สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันเสาร์ที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งพระราชสารแสดงความยินดีไปยังสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่สามแห่งสหราชอาณาจักร และข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งพระราชสารแสดงความยินดีไปยังสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่สามแห่งสหราชอาณาจักร ในโอกาสที่เสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ความว่า ฝ่าพระบาท ในยามที่เรายังคงรำลึกถึงพระราชกรณียกิจอันสูงส่งของสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สอง หม่อมฉันในนามของประชาชนชาวไทยขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีด้วยใจจริงในโอกาสที่ฝ่าพระบาทเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่สามแห่งสหราชอาณาจักรบริเตนใหญ่และไอร์แลนด์เหนือ ฝ่าพระบาททรงเป็นที่ชื่นชมจากนานาประเทศในโลกด้วยทรงมีพระราชปณิธานอันแน่วแน่ทรงเป็นผู้นำด้วยพระจริยวัตรอันเป็นแบบอย่างอีกทั้งทรงมีบทบาทสำคัญตลอดมาในการปลูกฝังเสริมสร้างความสำนึก ในสิ่งที่เป็นปัจจัยความผาสุกของมนุษยชาติ โครงการในพระราชดำริที่โดดเด่นของฝ่าพระบาทอันเป็นที่ประจักษ์อย่างเด่นชัดได้แก่มูลนิธิ The Prince Trust ซึ่งได้ให้ความช่วยเหลือเยาวชนผู้ด้อยโอกาสเป็นจำนวนนับล้านคน และพระราชกรณียกิจในด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและด้านการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ ประการหนึ่งที่ฝ่าพระบาทและหม่อมชั้นต่างได้รับมรดกอันล้ำค่าจากพระบรมราชบุพการีอันเป็นเหมือนดวงประทีปนำทางด้วยการสืบสานพระราชกรณียกิจของแต่ละพระองค์ ด้วยเหตุฉะนี้เราจึงต่างได้ตั้งสัตยาธิษฐานให้คำมั่นว่าจะสืบสานและรักษาไว้ซึ่งมรดกนี้ หม่อมฉันยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เห็นประจักษ์ชัดว่าประเทศไทยและสหราชอาณาจักรต่างได้ดูแลรักษาความสัมพันธ์ต่อกันให้แน่นแฟ้นเสมอมา ไม่เพียงแต่ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและประชาชนของเราทั้งสองเท่านั้นแต่รวมถึงความสัมพันธ์ระหว่างพระราชวงศ์ทั้งสองด้วย ประชาชนชาวไทยยังคงรำลึกถึงการเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทยของฝ่าพระบาท เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศมกุฎราชกุมารเพื่อถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชบิดาของหม่อมฉันในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาห้ารอบ หม่อมฉันและประชาชนชาวไทยขอถวายพระพรชัยมงคลให้ฝ่าพระบาททรงมีรัชสมัยอันรุ่งเรืองเปี่ยมด้วยพระบารมียิ่งยืนนาน พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พร้อมกันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐประชาชนจีนซึ่งตรงกับวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ความว่า พณท่านนายสีจิ้นผิงประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนกรุงปักกิ่ง ในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐประชาชนจีนข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อพลานามัยที่สมบูรณ์และความสุขสวัสดีของท่านประธานาธิบดีทั้งเพื่อความสงบร่มเย็นและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวจีน สายสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นที่หยั่งรากลึกทั้งด้านวัฒนธรรมประเพณีในจิตใจของชนชาติเราทั้งสองย่อมเป็นพื้นฐานอันมั่นคงให้มิตรภาพระหว่างเรามานับแต่โบราณกาลและเป็นสิ่งให้เราร่วมยืนหยัดฟันฝ่าอุปสรรคนานับประการแม้ในช่วงความท้าทายและความผันผวนในโลก ข้าพเจ้าเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าด้วยจุดมุ่งหมายร่วมกันและการสนับสนุนเกื้อกูลกันประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาชนจีนจะยังคงสร้างเสริมความร่วมมือและความเป็นหุ้นส่วนของทั้งสองฝ่ายในทุกๆด้านโดยเน้นการค้าการท่องเที่ยวและการสาธารณสุขให้ทวีเพิ่มพูนยิ่งขึ้นไปในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ค่ำวานนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยถนนวิภาวดีรังสิตทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ช่วง Talk to the Princess ทรงตอบจดหมายสมาชิก To Be Number One ที่เขียนไปขอพระราชทานคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาเรื่องต่างๆ โดยมีนายธโนไทยเอื้ออมรรัตน์นายพงศภัคอุดมโพธิ์และนางสาวอัคริสเจนสมิธเป็นผู้ดำเนินรายการ สำหรับรายการ To Be Number One Variety เป็นรายการที่กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อกลางระหว่างโครงการ To Be Number One กับสมาชิก นอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ห่างไกลยาเสพติดโดยออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย เอ็น บี ที ทู เอช ดี ทุกวันเสาร์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที พลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จแทนพระองค์ไปทรงวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชเนื่องในวันที่ระลึกคล้ายวันสวรรคต วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จแทนพระองค์ไปทรงวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชรัชกาลที่สี่ณพระบรมราชานุสาวรีย์หน้าพระราชวังสรานรมเขตพระนคร เนื่องในวันที่ระลึกคล้ายวันสวรรคตเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการอันเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ โดยทรงพยากรณ์การเกิดสุริยุปราคาได้อย่างถูกต้องจนเป็นที่ประจักษ์แก่ชาวโลกและได้รับการถวายพระราชสมัญญาว่าพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย นอกจากนี้ยังทรงวางพระบรมราโชบายด้านการต่างประเทศทำให้บ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองทัดเทียมนานาอารยประเทศ ซึ่งองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกได้ประกาศยกย่องพระเกียรติคุณให้ทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลกสาขาการศึกษาวัฒนธรรมสังคมศาสตร์มนุษยวิทยาการพัฒนาสังคมและการสื่อสาร พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชเสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อปี สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ และเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด สิริพระชนมพรรษา หกสิบสี่ พรรษา สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงปฏิบัติพระกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบห้านาทีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จไปยังอาคารธรรมสถานมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม ทรงเป็นประธานในพิธีทอดผ้าป่ามหากุศลเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนามหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยปีที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเพื่อสมทบทุนการศึกษาสมเด็จพระสังฆราชเจ้าวาสนมหาเถระในพระสังฆราชูปถัมภ์ในการส่งเสริมให้พระสงฆ์และสามเณรที่มีความเป็นเลิศทางวิชาการศึกษาต่อระดับปริญญาเอกโทและตรีณมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยในสาขาวิชาที่เป็นประโยชน์แก่การสืบทอดพระพุทธศาสนา โอกาสนี้ได้ประทานหนังสือคืนธรรมชาติสู่ธรรมและกระบวนทัศน์พระพุทธศาสนาในโลกดิจิทัลเพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาพร้อมประทานรางวัลคุณสัมปันโนและรางวัลวิชาจรณสัมปันโนแก่ผู้ที่มีอุปการะคุณและปฏิบัติหน้าที่ดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมถึงประทานทุนการศึกษาแก่พระภิกษุและสามเณร มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยเป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์แห่งแรกที่จัดการศึกษาในรูปแบบมหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนาก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช จากนั้นเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบหกนาทีเสด็จไปยังมูลนิธิมหามกุฏราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ทรงเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานถวายพระราชกุศลแด่องค์บรมราชูปถัมภ์และองค์ประธานกำเนิดมหามกุฏราชวิทยาลัย ทั้งนี้มูลนิธิมหามกุฏราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นองค์กรการกุศลจัดตั้งขึ้นเพื่อส่งเสริมเผยแผ่พระพุทธศาสนาโดยจัดพิมพ์และจำหน่ายตำราและหนังสือเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาอันเป็นประโยชน์ในการเรียนนักธรรมและบาลีทุกระดับชั้นรวมทั้งกิจการอันเป็นสาธารณสุขกุศลการสงเคราะห์ภิกษุสามเณรและประชาชนผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะดิฉันปิยณีเทียมอำพรสวัสดีค่ะ